สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีหนังสือจากคณะวนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จตุจักรกรุงเทพนะครับ ได้ขอความอนุเคราะห์เข้าศึกษาดูงาน นะครับ โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นิตยาเมียนมิตร และอาจารย์ธัญพรบางใบ เป็นผู้ควบคุมดูแลนิสิตนะครับ มาเรียนรู้นะฮะศึกษาดูงาน
ครัว ครัวรวมตัวญาติ
จากสวนผักหวานป่า ผอ.
ยืนเรียงกันแล้วผมบ้าน
ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี ซึ่ง
คนเลยนะครับ
ลงนามโดยท่าน
นี่คนงานงั้นแหละ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พสุธาสุนทรห้าวนะครับ
นะครับขอไว้เลย ท่านมาท่านก็
หัวหน้าภาควิชาจัดการป่าไม้
ให้ความรู้เขา
แล้วก็มีพี่น้องประชาชนเข้ามาร่วมสมทบ
แต่เวลาผมไป
ทางสวนก็ได้จัดการอบรม
ก็ตามนี้เลย
นะฮะเกี่ยวกับ
นะ
การปลูกผักหวานป่าในวันนี้นะครับ
ใช้เก่ง ออกไป ผมทำยังไงก็เพิ่มเพื่อน
ในการเรียนรู้ครั้งนี้นะครับ ทางสวนก็ได้
ยุโรป
ดำเนินการนะครับ
กับ
เริ่มบรรยายนะครับ แล้วก็
ใช้เก่งช่วยช่วยช่วยให้หน่อย
สาธิต นะฮะ การเรียนรู้ตั้งแต่ เริ่มแรกของ
มันมันแก้ไม่
การปลูกผักหวานป่า นะครับ โดยอธิบายแล้วก็ยกตัวอย่างชี้แจงให้ ทางคณะ
ลบจะหมดอยู่แล้วมันก็เหมือนเดิม
นิสิตและก็พี่น้องประชาชนได้รับทราบกัน
ดีสิ ถ้าถ้าเล็กๆเนี่ย
ถึงขั้นตอนต่างๆตั้งแต่การเริ่มเตรียมดิน
เวลาเราจะใช้ยางดึงอะไร มันไปโดนที่เราปลูกเรา
นะครับ
ถ้าหลักมันจะ
และการปลูกนะฮะ
อะไรฮะ หลุมก็คือ
ระหว่างที่ปลูกแล้วก็
เนี่ยเอามาเห็นไหมดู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 มันแตกตรง
การเก็บผลผลิต นะฮะ
เขาจะแตกมากันไกลก็ได้มือก็ได้ครับเห็นไหมฮะ
แล้วเราต้องเหลือไว้กิ่งหนึ่ง
เราอันนี้คือเพื่อเอายอดเพื่อเอายอดการหักยอดเนี่ยเวลาเก็บนะชาวสวนก็จะหักแบบนี้ให้ย้อนลงนะมันจะดังเปาะเนี่ย เนี่ยง่ายมากแล้วยิ่งยิ่งหักยิ่งหน้ายิ่งหน้าเด่นใหญ่
นับว่าวันนี้โชคดีมากนะครับที่ทางสวน
นะครับ อ่า
ได้ทำสาวผักหวานหรือ
นะมาครับจะถามเขาอย่างนี้
แต่งกิ่งไว้นะครับ
เราจะเอาให้มันแตกยอดเพื่อทำเป็นทรงพุ่มสมมติว่าผมเอาแค่ผมดูเอ๊ะ
พี่น้องจะเห็นยอดออกมา พอดีกับที่พี่น้องหรือว่า นิสิตและคณะอาจารย์นะครับ จากมหาวิทยาลัยเข้ามาศึกษาดูงานพอดี เราก็ได้สาธิตนะฮะการทำสาวและการแต่งกิ่งผักหวานป่า
ไปในสองไม่ถึงสองสัปดาห์นั้นแตกมาใหม่
ให้เห็น
จะแตกแบบนี้มาใหม่
นะฮะ โดยการ
นึกออกไหม
ปฏิบัติจริงนะครับ
ฮะ ได้เลยครับหักเลยมันหักง่าย พอเป็นแบบนี้มันจะแตกใหม่แล้วเนี่ยอย่างนี้นะฮะ เราจะเก็บย้อนลงอย่างนี้เนี่ยเวลาถ่ายเนี่ยจออย่างเงี้ย เห็นไหมฮะแล้วก็มารวมมาเรียกเขาเรียกว่าเป็นกำ กำพากำกำแล้วไปชั่งเป็นโลไปชั่งเป็นขีดขีดละร้อย
ทางสวนก็ได้สาธิตวิธีการ
ร้อย ขีดละยี่สิบยี่ห้าอะไรก็ว่า
ทำสาวผักหวานป่าหรือการแต่งกิ่งนะครับ
สิบโลก็โลนะเนาะ
การแต่งกิ่งหรือการทำสาวผักหวานป่านั้นจะมีลักษณะที่ว่าหนึ่ง
ได้แล้วไปก็ไม่ ให้ดูสาธิตก่อน
จุดมุ่งหมาย ทำสาวแต่งกิ่งเพื่อเก็บยอด
แค่นี้ดีเกี่ยวอ่ะทำไมถึงใหญ่โตมโหฬารอ่ามา
สอง แต่งกิ่งเพื่อทำทรงพุ่ม และข้อสามแต่งกิ่งเพื่อเตรียม
หาหกศูนย์
นะฮะ
หกศูนย์เนี่ยนี่หกหกใช่ไหมก็หกปีใช่ไหมฮะ
เตรียมที่จะนำกิ่งพันธุ์ไปตอน แล้วก็เป็นต้นพันธุ์
หกปีทำไมต้นแค่นี้ก็เพราะเรา
ในโอกาสต่อไปทางนี้ก็ได้รับความสนใจจาก
อยู่เรื่อยไงฮะแต่จริงมันอยู่เรื่อยไม่ให้มันโตไม่ให้มันสุดมือเอื้อมไง
นิสิตนักศึกษาคณะอาจารย์แล้วก็พี่น้องประชาชน
เนี่ย ไอ้มันเหมือนกับเรา
ให้ความสนใจเป็นอย่างดียิ่งเลยนะครับ
นะ บางคนเขาอย่างนี้นะเนี่ยมันมันง่ายดูนะ อ่าจริงนะได้ครั้งสองครั้งสามครั้งได้ นะเราเราก็ทำอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าเราอย่ารูดมันหมดสิเราก็เอาให้ติดใบไว้มั่งอย่างเงี้ยสมมติสมมติอย่างเงี้ย อย่างนั้นถ้าอย่างนั้นตอนเนี้ยนะมันก็เสริมหมดจริงไหมเพราะว่าเขาไม่อยากรูดหมด เนี่ย เราก็เราก็อย่างเงี้ยนิดนิดหน่อยก็ได้ฮะเนี่ยแค่นี้พอแล้วเราก็หักหักนี่ปุ๊บมันก็จะมาแตกขึ้นใหม่ตรงนี้ก็จะแตกขึ้นอีก อย่าไปหมด เข้าใจนะ
ถ้าสวนเรามีต้นนั้นมานะ
อ่ะ ตอนนี้พอมาข้างในนี่ฮะระวังมดแล้วกันมาดูนิดนึง
มันจะเกิดหนึ่งคนหนึ่งคน
ผ่านการตอนไม่ต่ำกว่าตอนละสองร้อยกิ่ง มันยาวขึ้นข้างบนไงแต่เราต้อง
ทางสวนผักหวานป่าผอ.
เนี่ย ดูเนี่ยฮะ
ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีก็ขอ
ที่เอาไปขายพวกเราเนี่ย
กราบขอบคุณคณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กรุงเทพมหานครนะฮะที่มอบความไว้วางใจให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ สำหรับนิสิตนักศึกษาและก็พี่น้องประชาชนทั่วไป และก็ทุกท่านก็ได้ให้ความสนใจและวันนี้ก็โชคดีนะครับที่ทางสวนได้ บังเอิญนะครับมีการ ตัดแต่งกิ่งแล้วก็ทำสาผักหวานป่าไว้ด้วย ในโอกาสนี้ก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามนะครับทางสวนมีกิจกรรมดีๆก็จะนำมาเสนอต่อไปนะครับสวัสดีครับ